โอเค
ขาน็อตก่อน
นี่เขาเรียกน็อตอะไรคะ
น็อตยึด หม้อกรอง
น็อตยึดคาบู
ติดกับคาบูแต่เขาเรียกภาษาบ้านๆนะเขาเรียกกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆ ภาษาบ้านเรียกยางท่อต่อหม้อกรองอากาศ ภาษาบ้านๆ
อันนี้คือเอาหม้อกรองใส่ ยึดติดกับคาบูใส่ตัวหม้อกรอง จากด้านหลังดันเข้ามาสู่ด้านหน้าแล้วใส่ตัว ท่อเชื่อมตัวท่อ บำบัด ไอเสีย
ให้ครบนะมีสองตัว
เชื่อมเข้ามาหาที่ตัวคาบูนะคะนี่คือตัวคาบูนี่คือคาบู เชื่อมตัวบำบัดไอเสียนี่เห็นท่อที่แม่อุ้มชี้ไหมคะนี่คือท่อบำบัดไอเสียมันมีสองตัวมันมีด้านล่างกับด้านบนอันนี้แม่อุ้มชี้ที่ด้านบน ให้ใส่ให้ครบทั้งสองตัวนะคะมันจะเป็นท่อเชื่อมจากหม้อกรองตัวนี้คือหม้อกรองเชื่อมเข้าหากันกับคาบู
แล้วก็ใส่น็อตตัวท้ายนี้ให้เสร็จแล้วก็ เสียบสายไฟ
สายที่สำคัญมากเลยอย่าลืมเสียบสายไฟให้ครบที่เราถอดสายไฟแต่ละตัวออกนะคะ เพราะถ้าคุณไม่เสียบสายไฟ <laughs> รถขี่ไม่ได้เลย อันนี้ของ
แก๊กใครแก๊กมัน ถ้าไม่ถูกแก๊กก็เสียบไม่ได้
เราจะดูรู้นะคะมันไม่ได้ยากเกินที่
ดูสีสายไฟด้วยเหมือนกันไหม
ลูกค้าสงสัยเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ขั้วของมันมันจะไม่สามารถเสียบกันได้ ให้สังเกตอย่างนี้นะลูกถ้าเกิดมันไม่ใช่ขั้วของมันถ้ามันไม่ใช่ขั้ว ไฟของตัวมันเองมันจะไม่สามารถเสียบกันได้ หลายๆคนจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเสียบเงี้ยสายไฟถอดออกหมดเลยแล้วฉันจะไปเสียบยังไงอ่ะจะไปเสียบแบบไหนไปเสียบขั้วไหนมันถึงจะเสียบได้อย่างเงี้ย แม่อุ้มก็จะแนะนำอย่างนี้ให้สังเกต ขั้วไฟที่สามารถเข้ากันได้เพราะถ้าเข้ากันไม่ได้ก็คือมันไม่ใช่ขั้วของมันเพราะว่า ระบบสายไฟการเดินสายไฟของรถแต่ละคันเนี่ยเขาจะมีคู่ใครคู่มันขั้วบวกคู่ลบขั้วบวกขั้วลบคู่ใครคู่มันในการเดินสายไฟ
ลูกค้าทำมาเองนะ โดนน้ำสูบ
อันนี้ก็คล้ายๆว่าเราแก้งานลูกค้าไปในตัวเพราะว่าลูกค้า ทำมาก่อนเราแล้ว ทำไม่ประสบผลสำเร็จแล้วค่อยเอามาที่ร้าน
ก็ธรรมดาเดี๋ยวบอก
มันแต่พูดถึงมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ลูกค้าจะลองผิดลองถูกกันก่อนเพราะว่าเปรียบเสมือนแม่อุ้มทำคลิปให้เพื่อนๆดูร้านเต่ามอเตอร์ทำคลิปให้เพื่อนๆดูก็เพื่อที่จะให้ลูกค้าสามารถ
นี่ก็ใส่บอลด้วยนะ
ลองไปทำเองที่บ้านได้ นี่เราก็ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะเราก็ ทำการใส่เบาะ ที่สำคัญเลยนะคะหลังจากคุณรื้ออะไรทุกตัวรื้อน็อตทุกชิ้นให้คุณเก็บเป็นที่เป็นทางไม่งั้นน็อตคุณจะหายประเดี๋ยวจะหาว่า เวลารื้อแล้วเวลาใส่ทำไมน็อตมันเกินอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าน็อตจะไปใส่ตรงไหนน็อตเกินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอ กระแดบตอบทำไมล่ะ น่ะ
ไปเลย
ตอบทำไมลูกค้าถามด้วยจะดีไหมเห็นช่างแดงเลย ไล่ช่างแดงไล่สดดีดี เขามาถามเครื่องแล้วยังเบรกต๊อปก็มันจะต๊อปดู ใช่ มีประกอบเอาจริงเลยนะ ก็เดินสายไฟ ต้องเข้าล็อกหม้อกรองด้วยเด้อสายไฟตัวเนี้ยอย่าไปปล่อยลุงลางจะถูกเครื่องร้อนสายลายไฟช็อตอีก มันเก็บไว้เข้าที่เข้าทางด้วย มันจะมีที่เกาะของมันอยู่ นี่เสียไม่เอาวะ ไปนี่ แบตเตอรี่ไหน เขากินแก๊สสีกินแก๊สสีกินแก๊สสี ใส่แบตเตอรี่พวกอธิบายใส่ของหัวก่อน อย่าให้สายไฟลบเกียร์ อธิบายดิ
ใส่ ขั้วไฟแบตเตอรี่ให้ ใส่ขั้วบวกก่อนนะคะ ทำไมเราถึงใส่ขั้วบวกก่อนคะช่าง
อ๋อมันก็จะไม่มีกระแสไฟฟ้าไง ไฟจับไม่ลง ไฟจะแบตเตอรี่ยังไม่ทำงาน ถ้าใส่ขั้วลบก่อนไฟมันจะทำงาน เกิดอาร์คไฟช็อตได้ ให้ทำให้ตัวรถเสียหายได้ ปิดฝาสลัดด้วย ค่อยบอดลงแล้วก็มาลองสตาร์ทดู ว่า โอเคไหม แสดงว่ายังไม่โอเค
ขาตั้งไม่ได้เอาขึ้น
ไม่เกี่ยว เรายังเสียบไฟไม่ครบ ได้ตัด นี่มาลองใหม่ เฮ้คลิปนี้เสร็จ จบ ตอนนี้ก็พอ